สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับเราอยู่บนภูเขา อยู่ติดกับชายแดนกัมพูชาครับ วันนี้เรามาทำการงัด ตอยางเคาะสนิมสักหน่อย โอ้ ฝนตก สบายสบายชิวๆครับทีเดียว ขับโดยจานเต้ยครับ อ่าถ้าตอใหญ่เราก็งัดออกสักหน่อยเอาขุดออกสักหน่อย นี่แหละ ทำให้ไม่ให้เสียอ่าอะไรนะ พลัง แรงรถเยอะเนี่ยเห็นไหมโอ้ดินสวยมากครับตรงนี้โครงการจะปลูกทุเรียนครับ เดี๋ยวในอนาคตเราก็จะมาปั้นเป็น เนินทุเรียนเหมือนจังหวัดจันทบุรีครับ แต่หินเยอะมาก เดี๋ยวอาจารย์เต้ยจะยืนอยู่ตรงไหนนะเพราะว่ามันจะเป็นสองฝั่ง งัดได้ทั้งสองข้างครับ ถ้ายืนถูก ถูกหลัก หลังจากเราเปลี่ยนซีลกรุ๊ปมาครับ งบประมาณในการเปลี่ยนซีลกรุ๊ปก็เป็นหมื่นแหละ <laughs> รวมทั้งค่าช่างค่าอะไรไปด้วยครับ แต่ว่าต้องทำครับถ้าไม่ทำรถก็ทำงานไม่ได้ อะไรประมาณนี้ งัดตอยางปลูกต้นทุเรียนครับ เพราะว่า อ่าราคายาง มันไม่มีราคาแล้วเขาว่าอย่างนั้น ข้างๆนี่ก็ต้นทุเรียนครับ มันชอบอยู่บนภูเขานะต้นทุเรียน เอ๊ะ งัดโยนงัดโยนครับ หินเยอะครับ ตรงนี้ หินค่อนข้างจะเยอะ เอ้ยน่าจะ ตอยางนี้น่าจะค่อนข้างจะผุไปแล้วด้วยนี่ หรือว่าเขาเพิ่งตัด ทำไมเหมือนเหมือนตอยางเหมือนจะผุผุอะ อ่ะดันไป โอ้เจอแล้วครับ ไม่ต้องกลบครับ ก็คือถ้างัดออกมาไม่ต้องขุดหลุมมันกว้างไม่ต้องกลบ เคลียร์หาเฉย หาว่าตรงไหนที่มีตอครับ เราใช้นี่เลยครับ ร้อยสี่สิบ Super เอ็กซ์ เอ็ม ไม่มีรถใหม่เหมือนเขาครับรถเก่าก็ซ่อมไป ทำงานไปครับดีกว่าไม่มีอะไรทำ ต้องสู้กับมันครับ ให้กำลังใจคนที่ใช้รถ ไม่ใช่ป้ายแดงเหมือนเหมือนที่เราทำอยู่นี่นะ สู้ๆครับ สักวันหนึ่งก็คงจะได้ป้ายแดงครับ สักวันหนึ่ง ถ้าใครชอบเล่นรถ มันก็ พัฒนาการเรื่อยๆ <laughs> ก็คือสะสมไปเก็บเล็กสะสมน้อยครับ แต่ว่ามันต้องลงทุนค่อนข้างจะเยอะครับถ้าเล่นเครื่องจักรหนัก แล้วก็ ถ้าเล่นรถเก่า ซ่อมค่อนข้างจะเยอะ เขาบอกว่าทำไมไม่ออกรถใหม่ใครก็อยากได้รถใหม่ครับบอกไว้เลย ใครๆก็อยากได้รถใหม่ แต่ว่าต้องดูงบประมาณในการ ซื้อของเราด้วยไม่ใช่ว่าเงินมีแค่นี้คุณจะเอาของใหม่มาครับ ผลสุดท้ายตาย ตายอย่างเดียวบอกเลยนะ จบ จบเกมครับ โอ้ยืนอยู่ตรงกลางเลยอ่ะ น่าจะขุดได้สอง หนึ่งสองสามสามร่องเลยนะ น่าจะได้สามร่อง จันเตยจัดตรงกลางเลยครับ นี่ครับต้องเอาคนที่ ชำนาญการหน่อยเวลามาขุดครับ ถ้าคนไม่ชำนาญการนี่ก็เสียเวลาไปเฉยๆ ก็คือวางแผนไม่ถูกต้อง อะไรประมาณนี้นะ โอ้ จะกินหมูหรือกินอะไรไม่รู้ <laughs> กองไว้ครับ ก็งัดไปเรื่อยวันนี้ไม่เสร็จก็พรุ่งนี้ก็น่าจะเสร็จอะไรประมาณนี้ครับ ว้าไม่ต้องขุดอะ ใส่เลย เคาะดินเอานิดนึงเอาไว้เผาครับ ต้องหาให้หมดเลย จิ้มเลยอ่ะ <laughs> เอ๊ะมันต้องเอาแบบ ปุงกีที่มีคีบหรือเปล่า พอขุดเสร็จก็คีบขึ้นมาเลยครับ ต้องหาให้หมดนะ ติดกับเขื่อนครับเราอยู่ติดกับเขื่อน กองไว้ครับ ดูดูไปเหมือนต้นยางนี้เขาตัดนานแล้วเนี่ย เนี่ยดู เหมือนจะใกล้จะผุแล้วครับ ก็โซนจังหวัดจันทร์ก็เขาก็จะโละต้นยางเหมือนกันนะเห็น เขาโละต้นยางแล้วปลูกทุเรียนค่อนข้างจะเยอะครับ อ่าระวังตูดลาย <laughs> อู้เจอหินครับ อ่า เจอหินเจอหิน เดี๋ยวโอกาสหน้าเราน่าจะมา อ่าทำโคกทุเรียนแล้วแหละแล้วขุดสระ ใครสนใจขุดตอครับ ราคาเป็นกันเอง ต่อยางต่อยูคาต่ออะไรแบบนี้ ติดต่อมาได้ครับ ศูนย์ แปด ห้า สอง หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด เก้า ห้าครับ ราคาเป็นกันเอง ไม่ว่าใกล้หรือไกลครับไปหมด <laughs> อ่ะ ก็วันนี้ก็มาขัดสนิมครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ